สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาญจนบุรีขอนำเสนอการดำเนินงานขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ 1 เกษตรตำบล 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูงเดือนเมษายน 2568 ในพืชหน่อไม้ฝรั่ง ณ บ้านพุประดู่หมู่ที่ 7 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 15 รายพื้นที่ 35 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 450 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และมีรายได้ประมาณ 11,500 บาทต่อเดือน โดยมีเป้าหมายเพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งไม่น้อยกว่า10%เพิ่มคุณภาพเกรด A 10%เพิ่มมาตรฐาน GAP ไม่น้อยกว่า 10 ราย และเกษตรกรทุกรายผ่านการประเมิน Smart Farmer ด้วยเทคโนโลยีการผลิต และการจัดเก็บข้อมูลด้วยโปรแกรม Farm Diary ภายใต้นโยบาย ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ด้วยความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยดำเนินกิจกรรมพัฒนาหน่อไม้ฝรั่งในพื้นที่ดังต่อไปนี้ 1. การจัดกิจกรรมฟื้นฟูกลุ่มส่งเสริมอาชีพผู้ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง โดยมีการประชุมและทบทวนบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการและสมาชิก 2. กิจกรรมการจัดทำแปลงสาธิตหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์กวก.1 ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ 3. กิจกรรมทดสอบเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานเพื่อแก้ไขปัญหาหนอนกระทู้หอมหนอนกระทู้ผักและโรคไหม้ในหน่อไม้ฝรั่งเพื่อยืดอายุการเก็บเกี่ยว 4. กิจกรรมพัฒนาเกษตรปลอดภัย GAP จำนวน 10 รายเพื่อพัฒนาให้ได้ GAP 5. โครงการเกษตรมูลค่าสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 6. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพหน่อไม้ฝรั่งให้เป็นไปตามตลาดที่ต้องการ เกรดต่างๆ โดยเพิ่มเกรด A 10% 7. กิจกรรมการใช้ tracking ในการบันทึกการปฏิบัติงานในแปลงผ่านโปรแกรม Farm Diary ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถประเมินและสรุปผลงานได้ภายในเดือนสิงหาคม 2568 เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้การรับรองมาตรฐาน GAP ไม่น้อยกว่า80%เกษตรกรได้เทคโนโลยีการผลิตหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์กวก.1 และการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานที่เหมาะสมกับพื้นที่บ้านพุประดู่ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการผ่านการประเมิน Smart Farmer ทุกราย เกษตรกรสามารถใช้ระบบการบันทึกฟาร์มดิจิตอลเพื่อใช้ในการประเมินสถานการณ์การผลิตและพยากรณ์การระบาดศัตรูพืชและการจัดเก็บข้อมูลไว้เป็นอ้างอิงในอนาคตได้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นไม่น้อยกว่า10%จาก 135,000 บาทต่อไร่ต่อปีเป็น 150,000 บาทต่อไร่ต่อปี สุดท้ายสามารถสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มโดยจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนต่อไป หากผลการดำเนินโครงการเป็นไปตามแผนปฏิบัติงาน จะสามารถสร้างความเป็นอยู่ให้เกษตรกรตามยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน